การวิเคราะห์ดินจากเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์หรือ XRF ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างดินที่จะใช้ในการตรวจ เราจะนำแผ่นพลาสติกใสหรือเรียกว่าไมล่า พร้อมวงแหวนและ sample holder มาประกอบใส่กันค่ะ โดยขั้นตอนนี้พลาสติกใสหรือไมล่าจะต้องตึงและไม่มีรอยย่นนะคะ นำดินที่ต้องการตรวจสอบใส่ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้ใส่ดินลงไปพอประมาณนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะจนล้นภาชนะออกมา ใส่พอให้เต็มก้นของภาชนะก็พอค่ะ นำแผ่นไมล่าหรือแผ่นพลาสติกใสมาปิดบริเวณปากภาชนะอีกรอบค่ะ ในขั้นตอนนี้แผ่นไมล่าหรือแผ่นพลาสติกใสจะต้องตึงและไม่มีรอยย่นนะคะ เปิดฝาเครื่องแล้วนำตัวอย่างวางลงไป วางให้ตรงนะคะ ปิดฝาเครื่องค่ะ หลังจากนั้นให้ตรวจดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราว่าดินที่เราต้องการตรวจสอบอยู่ตรงกลางหรือไม่ หลังจากนั้นให้ตั้งชื่อสารและกดปุ่มสตาร์ท เครื่องก็จะเริ่มทำงานค่ะ ในขั้นตอนนี้เครื่องจะแสดงผลออกมาว่าในดินของเรามีสารอะไรอยู่บ้าง และมีปริมาณมากน้อยเพียงใดค่ะ และนี่คือผลการตรวจสอบดินที่ได้ค่ะ ผลที่ได้จะมีลักษณะเป็นกราฟเส้นและตารางข้อมูลค่ะ